เตรียมเปิดตัวในไทย มีนาคมนี้กับ Deepal S05 SUV ไซส์กำลังดีเวอร์ชันประกอบไทย มีทั้ง EV 100% และ REEV พร้อมราคาเย้ายวนที่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้น หลังจาก Changan เผยภาพทีเซอร์ Deepal S05 ในจีน เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2567 และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาในประเทศจีน ก็ถึงเวลาเข้ามาทำตลาดในบ้านเราแล้วนะครับ Deepal S05 มีขนาดไล่เลี่ยกับ S07 แต่จะเล็กกว่าเล็กน้อย ซึ่งวางมาให้เป็น B-SUV ไซส์เทียบเท่า HR-V Corolla Cross Nissan Kicks BYD Atto 3 Yaris Cross แต่จะใหญ่ที่สุดในกลุ่ม B-SUV หรือพอๆกับ Haval Jolion เลยทีเดียวครับ โดยสำหรับตลาดประเทศไทย Deepal วางขุมพลังมาให้เลือก 2 แบบคือ BEV 100% และ REEV โดยระบบ REEV จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก โดยดึงพลังจากแบตเตอรี่ เช่นเดียวกับรถไฟฟ้าทั่วไป แต่มีเครื่องยนต์ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั่นไฟหรือ generator เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าป้อนให้แบตเตอรี่ หรือจ่ายไฟตรงไปยังมอเตอร์เมื่อจำเป็น ทำให้กรณีที่แบตเตอรี่ใกล้หมดหรือหมดลง ก็ยังสามารถใช้น้ำมันเพื่อผลิตไฟฟ้าให้มอเตอร์ขับเคลื่อนต่อไปได้ และไม่ต้องกังวลในการหาสถานีชาร์จ เพิ่มความยืดหยุ่นและลดความกังวลเรื่องระยะทางสำหรับผู้ใช้รถ EV โดย deepal S05 ประกอบไทย เวอร์ชั่นพวงมาลัยขวา จะเปิดตัวมีนาคมนี้ในงานมอเตอร์โชว์ 2025 ระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 6 เมษายน 2568 ที่ Challenger Hall 1-4 เมืองทองธานี สำหรับสเปคของตัวรถมีมิติความกว้าง 1,900 มิลลิเมตร ยาว 4,620 มิลลิเมตร สูง 1,600 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,880 มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระท้าย 464 ลิตร สำหรับ REEV และ 492 ลิตร สำหรับ BEV มีช่องเก็บสัมภาระด้านหน้า frunk ขนาด 159 ลิตร เฉพาะรุ่น BEV มิติตัวรถนั้นขนาดจะใหญ่กว่า Neta X BYD Atto 3 Omoda C5 MGS5 EV Aion Y Plus และ Zeekr X อยู่เล็กน้อยหรือใกล้เคียงกัน สำหรับรุ่นย่อยที่เป็น BEV 100% จะสามารถวิ่งได้ไกล 480 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC หรือประมาณเป็น WLTP ได้ที่ 360 ถึง 385 กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุด 238 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจาก CATL ขนาดความจุ 56 กิโลวัตต์อาวรองรับหัวชาร์จ Type 2 หรือ CCS Combo กระแสสลับ AC รองรับการชาร์จสูงสุด 7 กิโลวัตต์ กระแสตรง DC มีเทคโนโลยี 3C รองรับการชาร์จสูงสุด 170 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จ DC จาก 30-80% ภายในเวลา 15 นาที ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ภายนอก V2L สูงสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ก็มีมาให้นะครับ และรุ่นย่อย REEV Extended Range วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ที่ 170 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC หรือ 127-136 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และระยะวิ่งน้ำมันเบนซินบวกไฟฟ้ารวมกันเป็น 1,180 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC หรือ 885-944 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ครับ ระยะทางขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่และปัจจัยอื่นๆนะครับ โดยจะให้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร 1,497 ซีซี พละกำลังสูงสุด 98 แรงม้า ถังน้ำมันขนาดความจุ 45 ลิตร ใช้สำหรับปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ ที่เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาดความจุ 27 กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบเสียบปลั๊กชาร์จไฟ และให้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน พละกำลังสูงสุด 218 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง Rear Wheel Drive แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจาก CATL ขนาดความจุ 27 กิโลวัตต์อาวครับ รองรับหัวชาร์จ Type 2 CCS2 Combo กระแสสลับ AC รองรับการชาร์จสูงสุด 7 กิโลวัตต์ กระแสตรง DC ยังไม่มีตัวเลขว่ารองรับสูงสุดกี่กิโลวัตต์ แต่คาดว่าจะน้อยกว่ารุ่น BEV ไฟฟ้า 100% สามารถชาร์จ DC จาก 30-80% ภายในเวลา 20 นาที ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าให้อุปกรณ์ภายนอก หรือ Vehicle to Load สูงสุดอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าให้มาเป็น MacPherson Strut และช่วงล่างด้านหลังให้มาเป็น Multi-Link ที่พบได้ใน SUV สมัยใหม่ ดิสเบรกให้มาทั้ง 4 ล้อ ฟีเจอร์เด็ด เช่น มือจับประตูแบบซ่อน หลังคาพาโนรามิกแบบ fix เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง เบาะคนขับมี Memory Seat และระบบระบายอากาศ พร้อมฟีเจอร์ปรับเบาะเอนนอน ระบบกรองอากาศ PM 2.5 จอทัชสกรีนขนาด 15.4 นิ้ว หันได้ตามคนนั่งแบบ Sunflower Rotating Screen สามารถต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย กล้องรอบคัน 360 องศา รวมถึงใต้ท้องรถ Wireless Charger 50 วัตต์ Head Up Display แบบล้ำๆ ถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือ ADAS Level 2 โดยจะมีสีตัวถังอ้างอิงจากประเทศจีนอยู่ 5 สีก็คือ สีขาว Moonlight White สีเงิน Streamer Silver สีเทา Moonlight Grey สีดำ Sky Black สีฟ้า Star Blue ภายในห้องโดยสารจะมีให้เลือกด้วยกัน 3 สีนะครับ สีดำเทา Black หรือ Stone Grey สีน้ำตาลส้มดำ Heat Wave Orange Black สีฟ้าดำ Mist Blue หรือ Mist Black ทั้งนี้สเปคที่จำหน่ายไทย อาจมีการปรับเปลี่ยนไปนอกจากนี้เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพตลาด อย่างไรหากคุณผู้ชมที่สนใจ อย่าลืมเตรียมแวะไปชมคันจริงได้ที่บูธในงานนะครับ ซึ่งราคาคาดการณ์อ้างอิงจากประเทศจีนอยู่ที่ประมาณ 570,000 ถึง 700,000 บาทเท่านั้น หากมาไทย เราน่าจะได้เห็นเรทราคา 700,000 ปลายถึง 900,000 บาท แต่จะมีเซอร์ไพรส์จากทางค่ายอย่าง Changan หรือไม่ อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับ Deepal S05 คันนี้ คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ สำหรับวันนี้ทางแอดมิน CAR MANIA THAILAND ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ